ดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะจากช่อง Nok Lady Car หนึ่งหกแปดนะวันนี้มาไลฟ์สดช่วงเช้าเลยนะคะก็ประมาณสักแปดโมงเนาะจริงๆมาไลฟ์ตั้งแต่เจ็ดโมงกว่าแล้วนะคะพี่แต่ว่าไลฟ์บ้านเขียวนะแต่วันนี้ไหนๆก็ไลฟ์ละนะคะก็เลยมาลองเปลี่ยนไลฟ์บ้านแดงดูด้วยนะคะช่วงเช้านะคะว่าผู้คนจะชมกันดีไหมอยู่นะคะถ้าเกิดชมดีเราก็จะไลฟ์ต่อช่วงเช้านะคะแต่ถ้าผู้คนเทียบเท่ากับช่วงเย็นที่เราเคยไลฟ์นะคะเราก็จะไลฟ์ช่วงเย็นเหมือนเดิมนะคะ อ่ะนกอยู่ที่โกดังนะคะเป็นโกดังขายรถหมดสัญญาเช่านะคะอยู่ติดกับไบเทคบางนานะคะพี่นะโกดังอยู่ติดกับไบเทคบางนาค่ะเปิดตั้งแต่เก้าโมงปิดหกโมงเย็นนะคะใครต้องการซื้อรถหมดสัญญาเช่านะคะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะเดือนนี้เดือนมกราคมนะคะรถมีเข้ามาทั้งหมดหกร้อยกว่าคันด้วยกันนะคะราคาเปิดมาเกือบหมดแล้วนะราคาเปิดมาสี่ร้อยกว่าแล้วนะคะพี่ๆเพราะฉะนั้นใครสนใจซื้อรถหมดสัญญาเช่านะคะรีบมาดูมาทดลองขับมาจับจองกันได้นะคะพี่นะที่โกดัง อาร์ ดี ดี สาขาบางนาด้วยกันนะคะนี่ตรงนี้เป็นโซนรถตู้ทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้ที่นกยืนอยู่เป็นโซนตู้นะคะมี Majesty ก็มีนะคะมีเข้ามาแล้วไมล์ประมาณแสนสองนะมีไมล์อยู่ประมาณนี้นะคะแล้วก็ตัวรถนะคะก็มีอยู่แค่ประมาณสัก ห้าหก คันเนาะสำหรับ Majesty นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถตู้ที่เป็นคอมพิวเตอร์หน้ายาวนะคะ เป็นเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะราคามาแล้วนะคะพี่ๆมีให้เลือกร้อยกว่าคันด้วยกันนะคะสำหรับรถตู้คอมพิวเตอร์นะคะถ้าเกียร์ธรรมดานะคะราคาโปรโมชั่นเริ่มต้น แปดแสนเก้าหมื่นหกพัน นะคะถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะราคาโปรโมชั่นเริ่มต้นที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะสำหรับรถตู้คอมพิวเตอร์หน้ายาวนะคะรถทุกคันเป็นรถหน่วยงานนะคะพี่เป็นรถปลดระวางนะคะสนใจซื้อรถหมดสัญญาเช่านะคะเป็นรถปลดระวางประวัติศูนย์แท้นะคะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆโกดังอยู่ติดกับไบเทคบางนานะคะเปิดตั้งแต่เก้าโมงปิดหกโมงเย็นนะคะพี่ๆใครสนใจเข้ามาเดินเลือกเดินชมทดลองขับติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะคะศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่งนะคะวันนี้มาทดลองไลฟ์ช่วงเช้านะคะอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีผู้ชมชมสักเท่าไหร่นะคะช่วงเช้าปกตินกไลฟ์ช่วงเย็นนะคะพี่ๆนะวันนี้อยากลองตื่นเช้ามาทำงานดูซิว่าแบบช่วงเช้ามีคนดูไหมอะไรอย่างนี้นะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะพี่นะใครยังไม่สนใจรถตู้ก็ดูไปก่อนได้นะพี่นะเพราะว่า นกมีรถให้เลือกมากมายหลายรุ่นเลยนะคะถ้าเป็นโซนกระบะจะเป็นโซนตรงโน้นนะโซนกระบะเดี๋ยวนกจะพาพี่ๆไปดูเช่นกันนะคะพอดีตรงนี้ยืนโซนรถตู้ก่อนนะก็เลยอาเปิดไลฟ์มาด้วยโซนรถตู้เลยละกันนะคะ สนใจรถรุ่นไหนสอบถามได้นะคะสนใจรถรุ่นไหนสอบถามได้เลยนะคะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะนะเผื่อมีลูกค้าสนใจซื้อรถตู้คอมพิวเตอร์นะคะก็ติดต่อสอบถามนกเข้ามาได้นะคะพี่ๆนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะกับโซนรถกระบะนะคะเดี๋ยวไปกันต่อกับโซนรถกระบะนะคะพี่ๆท่านใดที่สนใจซื้อรถกระบะนะคะก็ติดต่อสอบถามนกเข้ามาได้นะคะพี่ๆอ่ะ Prerunner เนาะเอ่อตัว Highlander โทษทีนะคะถ้าเป็นตัว Isuzu เนาะเป็นตัว Highlander นะคะถ้าเป็นตัวสี่ประตู Prerunner ก็มีเช่นกันนะคะที่เป็น Toyota นะคะตรงนี้ นี่ โฉมนี้เรามีราคาโปรโมชั่นนะคะพี่นะ สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพัน นะคะสำหรับ Prerunner เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ นะเป็นหน้าคางหมูแบบนี้นะเป็นหน้าหมูแบบนี้นะคะราคาโปรโมชั่นเปิดตัวมาแล้วนะคะก็เริ่มต้นที่สี่ สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพัน นะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพัน นะเออ ราคาเริ่มต้นนะคะ อ่ะแล้วก็มาในส่วนของเป็น ตัว สี่ประตู Prerunner อ่ะตัวนี้ตัวมิดนะคะนี่ ตัวมิดนะคะราคาโปรโมชั่นเริ่มต้นนะเดี๋ยวนกดูให้ อ๋อตัวนี้ไม่มีโปร นะที่มีโปรคือ คือตัวนี้แหละ นี่ Prerunner ออโต้คือรุ่นนี้ นะคะโปรโมชั่นเริ่มต้นคือรุ่นนี้นะสี่แสน หกหมื่นห้าพันเนาะราคาโปรนะคะราคาโปรไม่ใช่ทุกคันนะคะพี่เราขายกันเอ่อ แบบตามสภาพนะคะก็คือ ขายแบ่งขายตามเกรดรถนะคะ ใครอยากได้ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เนาะสำหรับตัว Prerunner นะคะพี่ๆอ่า นะคะอยากได้รถอะไรก็สอบถามมาได้นะคะพี่เรามีให้เลือกมากกว่าหกร้อยคันด้วยกันนะคะเรามีให้เลือกมากกว่าหกร้อยคันนะคะสำหรับรถหมดสัญญาเช่าของเรานะคะพี่นะ นี่ค่ะ สนใจรุ่นไหนสอบถามได้ทั้งหมดเลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวนกพาไปเดินชมอีกหนึ่งล็อกด้วยกันนะคะใครสนใจกระบะ Smart Cab เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะมีราคาโปรโมชั่นออกมาแล้วนะคะพี่นะ สามแสนเก้าพัน บาทนะคะรุ่นนี้นะราคาโปรโมชั่นเริ่มต้นที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนเก้าพัน มีรถให้เลือกมากมายหลายคันเลยนะคะหลายสิบคัน เนาะ สนใจติดต่อมาได้นะคะ รถตู้ก็มีนะคะนี่คอมพิวเตอร์ ฮะ นี่นะเรามีรถให้เลือกมากมายหลายรุ่นค่ะพี่ สนใจซื้อรถหมดสัญญาเช่าติดต่อมานะคะ ราคาโปรนะคะพี่ สามแสนเก้าพัน นะสำหรับ Smart Cab เตี้ยเกียร์ธรรมดาปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตรงนี้มีรถให้เลือกหลายสิบคันนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปลานประมูลเนาะใครสนใจซื้อก็ติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะ มาเดินเลือกเดินชมทดลองขับนะคะพี่นะ ตรงนี้มีให้เลือกมากกว่า หกร้อย คันด้วยกันนะคะ เป็นรถปลดระวางนะ เป็นรถหมดสัญญาเช่านะ พี่ๆสนใจซื้อก็ติดต่อเข้ามาได้นะสนใจซื้อติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ กระบะตอนเดียวกระบะ Smart Cab นะคะ ตัวเตี้ย ตัวสี่ประตูเตี้ยนะคะ มีหมดเลยเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดานะคะ อยากได้รถรุ่นไหนปีไหน สอบถามนกเข้ามาได้นะคะ อยากได้รถรุ่นไหนปีไหนสอบถามมาได้เลยค่ะ โกดังของเราอยู่ติดไบเทคบางนานะคะ พี่ๆต้องการเข้ามาดูรถก็โทรหานกได้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะ พี่ๆอ่ะ เนาะประมาณนี้เนาะ อยากดูรถอะไรสอบถามได้นะคะพี่ Smart Cab เพียบเลยนะเพิ่งเข้าอ่ะแล้วก็ราคาโปรโมชั่นนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพัน นะคะ ก็จะเป็นตัว Prerunner นะ สี่ประตู Prerunner โฉมหน้านี้นะคะ ราคาเริ่มต้นนะพี่นะ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน เป็นราคาโปรนะคะ สนใจซื้อก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะ พี่ๆอันนี้รถเพิ่งเข้านะ ตรงนี้รถเพิ่งเข้า เป็นโกดังรถหมดสัญญาเช่านะคะ พี่ๆนะ มีรถให้เลือกมากมายหลายร้อยคันค่ะ รถตู้รถกระบะมีหมดเลยนะคะ ยาวไปถึงตรงนู้นเลย Smart Cab มีโปรนะคะพี่นะ ใครสนใจซื้อ สอบถามมาได้